สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าใครกำลังหาร้านเติมเกมราคาถูก วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Inblackm Termgame ร้านรับเติมเกมออนไลน์ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง และสำหรับใครที่กำลังหาแพ็กเกจเติมเกม BoomZ Origin ราคาพิเศษ ทางร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายราคา พร้อมส่วนลดสูงสุดถึง 30% และในช่วงนี้ก็พิเศษสุดๆเลยนะครับ ทางร้านได้ปรับราคาแพ็คใหญ่เฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ 2,400 ถึง 2,500 บาทสำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อไปที่แฟนเพจ Inblackm Termgame ได้เลย แต่ก็ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมพิเศษที่เพิ่งจะมีเข้ามาครั้งแรกตั้งแต่เกมเปิดให้บริการนะ นั่นก็คือกิจกรรมลดราคาค่าใช้จ่ายในการแต่งงาน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยกิจกรรมจะลดให้เราสูงสุดถึง 50% เลยนะครับ บอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าแหวนแต่งงานในเกมนี้มันเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆเลย เอาละและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดูรายละเอียดของกิจกรรมนี้กันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับสำหรับกิจกรรมลดราคาค่าใช้จ่ายในการแต่งงาน จะมีระยะเวลาให้เราเข้าร่วมแค่ 2 วันเท่านั้นเองนะ ตั้งแต่วันที่ 30 มิถุนายน ถึงวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ ซึ่งขณะที่ทุกคนกำลังรับชมคลิปนี้อยู่เนี่ยก็คือวันสุดท้ายของกิจกรรมแล้วนะ ดังนั้นถ้าใครอยากได้แหวนแต่งงานก็ต้องรีบแล้วนะครับผมเอาละครับสำหรับกิจกรรมลดราคาค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็จะมีผลทั้งแบบการแต่งงานแล้วก็แบบร่วมสาบานเลยนะ เพราะฉะนั้นใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่ากิจกรรมนี้จะลดราคาให้เราแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะถ้าเราจะแต่งงานซ้ำอีกรอบเพื่อเอาแหวนมาย่อยเนี่ยเราจะต้องจ่ายเต็มราคาแล้วนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าหลังจากที่กิจกรรมลดราคาแล้วเนี่ยการจัดงานแต่ละแบบจะมีราคาเท่าไหร่กันบ้างเนาะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่แบบแรกนะครับ ผมก็จะเป็นการจัดงานแต่งงานแบบมาตรฐาน ราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 660 โดนัทส้ม หลังจากลดราคาแล้วก็จะเหลือแค่ 330 โดนัทส้มเท่านั้นนะ ต่อมานะครับผมก็จะเป็นการจัดงานแต่งงานแบบขั้นสูง ราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 3,200 โดนัทส้มนะครับ หลังจากที่ลดราคาแล้วเนี่ยก็จะเหลือแค่ 1,600 โดนัทส้มเท่านั้นเองและสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็นการจัดงานแต่งแบบหรูหรา ราคาเดิมเนี่ยจะอยู่ที่ 17,000 โดนัทส้มเลยนะ แต่ว่าหลังจากที่กิจกรรมลดราคาให้เราแล้วเนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่ 8,500 โดนัทส้มเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าประหยัดโดนัทส้มได้เยอะมากๆเลยนะครับผม และนอกจากนี้นะครับถ้าเราไปดูดวงรายวันแล้วเราเนี่ยได้ buff ช่วยลดราคาค่าใช้จ่ายในการแต่งงานเพิ่มมาอีก 25% เนี่ยก็เท่ากับว่าเราจะประหยัดค่าจัดงานแต่งงานได้สูงสุดถึง 75% เลยนะครับเอาละว่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมขอเสี่ยงดวงในการดูลูกแก้วหน่อยแล้วกันนะครับผมเผื่อว่าได้ buff ลดราคางานแต่งมาก็สุดยอดไปเลยนะ นี่นะครับสำหรับ buff ที่ผมได้วันนี้ก็จะเพิ่มค่า Active เป็นเท่าตัวเนาะซึ่งถ้าใครนะครับอยากจะได้ buff ลดราคาค่าแต่งงานเพิ่มอีกเนี่ยเรานะครับก็สามารถใช้โดนัทในการดูดวงซ้ำได้เนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าใช้โดนัทเขียวหรือว่าโดนัทส้มนะครับถ้าเป็นโดนัทเขียวก็ค่อนข้างน่าสนใจในการรีหาอยู่นะแต่ถ้าเป็นโดนัทส้มเนี่ยผมว่าเราเอาแค่ลดราคา 50% มันก็คุ้มแล้วนะครับและสำหรับการแต่งงานนะครับเราก็สามารถเลือกได้ด้วยนะว่าเราเนี่ยจะออกค่าจัดงานเองคนเดียวหรือว่าจะหารครึ่งกับคู่แต่งงานของเราก็ได้และถ้าเราเลือกแบบหารครึ่งเนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้แหวนแต่งงานบวก7มาในราคาแค่ 4,250 โดนัทส้มเท่านั้นเองนะบอกเลยว่ากิจกรรมนี้เนี่ยโคตรคุ้มเลยนะครับ เอาละครับและในเมื่อกิจกรรมนี้เข้ามาแล้วเนี่ยบวกกับผมก็พอที่จะมีโดนัทส้มเหลืออยู่เนาะดังนั้นแล้วผมจะทำการจัดงานแต่งอีกรอบนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะเอาแหวนบวก7มาย่อยเอาไอเทมช็อกโกแลตนั่นเองนะ นี่นะครับถ้าผมเนี่ยทำการจัดงานแต่งแบบหรูหราอีกหนึ่งครั้งผมจะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาแค่ 1,314 ชิ้นเท่านั้นเองนะดังนั้นนะครับผมเนี่ยจะต้องทำการหย่าก่อนนะครับผมเพื่อที่ว่าถ้าผมจัดงานแต่งอีกหนึ่งรอบเนี่ยผมก็จะได้แหวนแต่งงานบวก7แล้วก็ไอเทมช็อกโกแลตอีก999 ชิ้นนะครับซึ่งมันจะคุ้มค่ากว่าการแต่งงานซ้ำแบบยังไม่ได้ทำการหย่านะอันนี้ก็เป็นเกร็ดข้อมูลเล็กๆน้อยๆที่ผมไปถามทีมงานมานะครับก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนนะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาตัวละคร ID รองทำการกดหย่าก่อนเลยแล้วกันนะครับซึ่งในการหย่าเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายด้วยนะครับผมการหย่า1ครั้งเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่333โดนัทส้มบอกเลยนะครับว่าเกมนี้เนี่ยเอาเราทุกเม็ดจริงๆเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าคู่แต่งงานของเราเนี่ยออฟไลน์ไปเกิน1เดือนเรานะครับจะสามารถทำการหย่าได้ฟรีเลยนะครับผมนี่นะครับตอนนี้เนี่ยผมเอาอีก ID หนึ่งนะครับทำการขอหย่าแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอมาแจ้งเรานะครับว่าคู่รักของท่านเนี่ยขอยุติความสัมพันธ์ในการแต่งงานเนาะแล้วตอนนี้ท่านก็จะกลับมาโสดแล้วนะครับเราก็ทำการกดยืนยันไปได้เลยนะครับผมนี่นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยตัวละครของผมก็ทำการหย่ากับ ID รองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละครับเนี่ยหลังจากที่เราทำการหย่าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปนั่นก็คือเราเนี่ยนะครับจะต้องไปทำการซื้อแหวนแต่งงานก่อนนะครับผมซึ่งแหวนแต่งงานเนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งนะตรงในกิจกรรมประจำสัปดาห์มันจะมีให้เราแลกสัปดาห์ละ1ชิ้นเนาะก็ให้เราทำการซื้อไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการขอตัวละคร ID รองแต่งงานอีกหนึ่งรอบนะครับนี่นะครับกดไปเลยขอแต่งงานนะครับจากนั้นกดยืนยันนะครับผม นี่แล้วมันก็จะมีข้อความนะครับเด้งเข้ามาที่ ID รองของผมเนาะ ID รองผมก็กดยืนยันได้เลยนะครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมก็กลับมาแต่งงานอีกหนึ่งครั้งแล้วนะแล้วมันก็จะขึ้นข้อความว่าเราเนี่ยจะจัดงานแต่งงานเลยหรือเปล่าเนาะก็เหมือนเดิมนะครับผมให้เราเนี่ยเลือกไปที่งานแต่งที่เราต้องการเลยซึ่งในรอบนี้นะครับผมก็จะเลือกแต่งงานแบบหรูหรานะนี่นะครับเห็นไหมจากที่ตอนแรกเนี่ยเราจะได้รับไอเทมช็อกโกแลต 1,314 ชิ้น เมื่อเราทำการหย่าแล้วก็ทำการแต่งงานใหม่เนี่ยเราก็จะได้แหวนแต่งงานบวก7มาเพิ่ม1ชิ้นพร้อมกับไอเทมช็อกโกแลตอีก 999 ชิ้นนะครับซึ่งถ้าเราเอาไปย่อยแล้วเนี่ยยังไงมันก็คุ้มค่ากว่าตอนที่เรายังไม่ได้หย่านะครับผมเอาละหลังจากที่เราพร้อมแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะกดหารครึ่งราคาก่อนนะเพื่อที่ตัวละครหลักกับ ID รองเนี่ยมันจะได้แบ่งครึ่งค่าใช้จ่ายเนาะจากนั้นก็กดจัดงานแต่งงานได้เลยนะครับผมทีนี้ก็รอให้อีกฝ่ายนะครับกดยืนยัน เอาละครับหลังจากที่อีกฝ่ายกดยืนยันแล้วนะครับผมตัวละครเนี่ยมันก็จะเข้ามาอยู่ในงานแต่งงานนะครับนี่นะครับ ID หลักมาแล้ว ID รองมาแล้วนะครับผมหลังจากที่เราพร้อมแล้วนะครับก็กดไปตรงรูปหัวใจตรงคำว่าเริ่มพิธีแต่งงานได้เลยนะ นี่นะครับเอาละตอนนี้ก็เข้าสู่ขั้นตอนการแต่งงานเนาะและเพื่อไม่ให้เสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ทำพิธีแต่งงานเสร็จเลยแล้วกันนะครับ นี่นะครับตอนนี้พิธีแต่งงานเนี่ยก็ได้จบลงไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะได้รับไอเทมแหวนแต่งงานบวก7แล้วก็ไอเทมช็อกโกแลตส่งมาเข้ามาในซองจดหมายนะเดี๋ยวเราออกไปดูได้เลยเนาะนี่นะครับหลังจากที่เรากดรัวๆไปที่หัวใจเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการออกจากพิธีได้เลยนะครับและเราเนี่ยก็จะได้รับหีบสมบัติซึ่งในหีบนี้เนี่ยก็จะมีแหวนแต่งงานบวก7แล้วก็ไอเทมช็อกโกแลตอีก999ชิ้นนั่นเองนะครับผมและก็อย่างที่ผมได้บอกไปข้างต้นนะครับว่าแหวนแต่งงานบวก7ที่ได้มาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไปทำการย่อยเพื่อเอาไอเทมช็อกโกแลตนะครับให้เราเข้าไปที่โรงหลอมได้เลยแล้วก็กดไปที่ฟังก์ชันย่อยนะจากนั้นนะครับเราก็เอาแหวนแต่งงานบวก7มาทำการย่อยได้เลยนะพอเราย่อยแล้วเนี่ยเราก็จะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาทั้งหมดประมาณ 3,260 ชิ้นเลยนะครับบวกกับที่เราได้ตอนจัดงานแต่งอีก 999 ชิ้นเนี่ยรวมๆแล้วนะครับเราแต่งงานแบบหรูหรา1ครั้งเนี่ยเราจะได้รับไอเทมช็อกโกแลตมาประมาณ 4,000 กว่าชิ้นเลยเนาะซึ่งก็เป็นอะไรที่เยอะมากๆเลยนะครับนี่นะครับหลังจากที่เราพร้อมแล้วเนี่ยก็ทำการกดย่อยได้เลยนะครับผม นี่นะครับไอเทมที่เราต้องการย่อยเนี่ยเป็นเครื่องประดับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ทำการย่อยไปตามปกติได้เลย แล้วสำหรับในตอนนี้นะครับแหวนแต่งงานที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยก็อยู่ที่ระดับบวก8แล้วนะและถ้าผมนะครับอยากจะทำการอัปเกรดขึ้นเป็นระดับบวก9ผมเนี่ยจะต้องใช้ไอเทมช็อกโกแลตอีกประมาณ 6,000 ชิ้นเลยนะครับผม ซึ่งพอกิจกรรมนี้เข้ามาเนี่ยก็ช่วยลดระยะเวลาในการหาไอเทมช็อกโกแลตไปได้อีกเยอะเลยนะครับ เท่ากับว่าภายในเดือนนี้ผมลองคำนวณดูแล้ว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยผมน่าจะทำการอัปเกรดแหวนแต่งงานขึ้นเป็นระดับบวก 9 ได้แน่นอนนะครับโอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปแนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมลดราคาค่าใช้จ่ายในการแต่งงาน ซึ่งในรอบนี้เนี่ยลดสูงสุดถึง 50% เลยนะครับ บอกเลยนะครับว่าถ้าใครยังไม่ได้แต่งงาน แล้วพอมีโดนัทเหลืออยู่เนี่ยก็ควรจะจัดงานแต่งนะครับ อย่างน้อยเนี่ยแต่งงานแบบถูกสุดก็ได้นะครับผม เพราะว่าแหวนแต่งงานเนี่ยเราก็สามารถเอามาทำการอัปเกรดตีบวกได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ และที่สำคัญนะครับผมแหวนแต่งงานเนี่ยมันเพิ่ม all status ให้เราพอๆกับอาวุธหลัก1ชิ้นเลยนะครับ ดูตัวอย่างของผมก็ได้เนาะ ตอนนี้เนี่ยแหวนแต่งงานของผมอยู่ในระดับบวก 8 นะครับ ก็เพิ่ม all status มาอย่างละเกือบ 100 หน่วยเลยนะครับผม ซึ่งดูแล้วก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม